สวัสดีตอนเย็นครับผม341วันแล้วเก็บไข่กันดีกว่าครับผมมาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ฟอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 29 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 63, 64, 65 66, 67, 68 69, 70, 71, 72 73, 74, 75 76, 77, 78

บายบายครับผมเจอกันพรุ่งนี้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับพรุ่งนี้บายบายครับ